หลังจากเปิดรับสมัครสอบงานอุตสาหกรรมชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเข้าไปชำระค่าสอบด้วยนะครับ แล้วมาเรียนเตรียมตัวสอบงานอุตสาหกรรมชาย และเตรียมตัวสอบงานอุตสาหกรรมหญิงกันด้วยนะ คอร์สถัดไปเราจะเปิดวันที่ 26 กุมภานี้แล้วนะครับ ใครสนใจเข้ามาสมัครเรียนได้เลย เข้ามาได้ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ สามารถพักที่โรงเรียนได้ฟรีๆ นะครับ สวัสดิการเอกสารตำราฟรี พักฟรี เรียนซ้ำฟรี เสื้อกระเป๋าฟรีหมดเลยนะครับ มาเรียนเตรียมตัว ถ้าอยากสอบผ่าน สอบอย่างมั่นใจ มาเรียนคอร์สเรียนมาตรฐานกับทางโรงเรียนโคเรียศึกษาสาขาอุดรธานี สาขานครพนม และน้องใหม่สาขาอุบลราชธานี โทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่แหละครับ คอร์สเรียนมาตรฐาน มาเรียนกับทางโรงเรียนดีกว่า อย่าไปวัดดวงนะครับ เพราะว่าการเปิดรับสมัครสอบมีไม่บ่อยนะครับ